ไม่ผิดหวังแน่นอน ส่วนช่วงนี้เวลาหน้าที่ในช่วงภาคบ่ายกับหน้าที่ของดีเจหนึ่งวันฉลองนะฮะก็คงจะหมดลงไปที่เรียบร้อยนะครับล่ำลาหรือว่าส่งท้ายนะครับผมสำหรับภาคบ่ายวันนี้นะครับด้วยหนึ่งผลงานเพลงเพราะๆจากน้องสาวคนสวยนะครับผมน่ารัก ล่าลำละครอินทรีเชียงใหม่กับเพลงที่มีชื่อว่าฮักนุ่มรถจากห้าง จบเพลงนี้ล่ำลากันเลยพรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านเด้อ เขามา เว้าจากันครับ เขามาคุยกัน เขามาส่งพลังบวกดีๆให้กับน้องหลาลำละครคือเก่านี่แหละครับผม
ให้น้องเสียขวัญ
ตอนนี้ก็
รถเถือแข่งได้
ผมก็เลิกงานแล้วครับผม ก็มานั่งจุยๆ ตากแอร์เย็นๆ เปิดเพลงม่วนๆ ฟังไปพร้อมๆกับพ่อแม่พี่น้องนี่แหละครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปให้ผมนำแหน่เด้อ เข้ามาแล้วก็ ฟังโฆษณาให้จบให้ผมนำแหน่เด้อ <laughs> ถือว่าเป็น กำลังใจเนาะครับเนาะให้กับแบบคนฮักน้องคำหล้าครับ <coughs> คนเฮ็ด YouTube นะฮะทุกๆคนก็ล้วนแล้วแต่อยากสิมีรายได้ครับ ทุกๆคนนั่นล่ะเนาะบ่ว่าแต่ผมครับ อย่างน้อยๆก็ได้ซื้อน้ำปูน้ำปลา เพราะว่าเงิน YouTube มันก็บ่ได้หลายดอกครับพี่น้องครับ ถามว่าพอได้อันซื้อ ปลาทูบ่ก็คือสิพอได้ก็คือสิพอได้อยู่นะครับเนาะ แต่ถ้าถามว่าอยากสิให้รวย มันก็สิบ่คือช่องใหญ่ๆเพิ่นแล้วครับผมที่แต่ละคลิปคนมาเบิ่งเป็นแสนเป็นแสนนั่นแหมอันนั้นเขาเจ้ารวยแท้ครับรวยแท้รวยอีหลีได้รายได้จาก YouTube หลาย แต่ว่าถ้าเฮาก็อยู่ในลักษณะแบบเป็นช่องน้อยๆอยู่ครับผมช่องน้อยๆคนตามก็บ่ทันหลายเนาะครับเนาะจะได้ก็ฝากพ่อๆแม่ๆ FC นะครับผมซอยอุ้มสู้ช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองนำ <coughs> อ่ะช่วงนี้ก็ความคืบหน้าต่างๆก็บ่ได้มีอิหยังหลายครับ ก็อย่างที่ เว้าตลอดนั่นแหละครับว่า เพลงตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการดำเนินการเนาะ ดำเนินการนะครับเกี่ยวกับรอเวลาว่างของห้องอัดบ้างโน่นนี่นั่นต่างๆนะฮะ เพลงสิแล้วเนี่ยก็น่าสิประมาณ ถ้าไวเนาะครับเนาะถ้าไวนี่ก็ก่อนสิ้นเดือน หรือถ้าแม่นช้าก็บ่เกินวันที่10เดือนหน้าแน่นอนอันนี้การันตีเลยครับผมจังได๋ก็ ตั้งหน้าตั้งตานะครับเนาะ ถ้า support ครับผมถ้าเปิดเพลงม่วนๆของน้องหลาลำละครอินทรีเชียงใหม่ไปนำกันชื่อเพลงว่ากอดใจให้หล้าแนช่วงนี้สิ่งที่เฮาเฮ็ดได้ก็ สิ่งที่ผมเฮ็ดได้ไหมครับอันดับแรกก่อนสิ่งที่ผมเฮ็ดได้ก็คือยังคงเชียร์น้องคำหล้าอยู่ เพราะว่า บ่อยากให้กระแสของน้องคำหล้ามันหายไป เนาะครับเนาะและสิ่งที่เฮ็ดได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ การอัดคลิปวิดีโอนะครับผม โพสต์ลงใน YouTube เพื่อว่าพ่อแม่ FC เพิ่นได้เบิ่งได้ฟังเพื่อว่าพ่อแม่ FC เอื้อยเอื้อยอ้ายๆที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองแล้วเพิ่นอาจสิใจดีกดไลค์กดแชร์ มันสิเป็นการกระจายข่าวมันสิเป็นการเผยแพร่ไปในโตให้คนทั่วประเทศให้คนทั่วโลกนะครับ ได้เปิดเบิ่งนำกันนะครับเนาะมันเป็นการกระตุ้นครับกระตุ้น กระแสให้ยังคงอยู่ก่อนที่ซิงเกิลใหม่ของน้องคำหล้าสิออกมานั่นเองเนาะครับเนาะจังไดก็อย่าพากันเงียบครับถ้าพ่อแม่พี่น้องเข้าไปช่อง YouTube ช่องใดก็ตาม ช่องที่เพิ่นเป็นพลังบวกช่องที่เพิ่นเชียร์น้องคำหล้า ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คลิปต่างๆให้เพิ่นนำครับผม กระแสน้องคำหล้าสิยังคงอยู่ในโลกออนไลน์ อยากให้กระแสอยู่เพราะว่า ตอนเพลงออกมาแล้ว แต่เฮาสิได้เชียร์กันม่วนๆเนาะพี่น้องเนาะแม่นพวกผมบ่ครับผมแต่ว่าถ้าแม่นกระแสหายไป แน่นอนครับผมเพลงก็สิจักสิว่าจังไดเนาะพี่น้องเนาะ เพลงก็สิเงียบเด้บัดนี้ถ้าแม่นว่าแต่เฮาบ่ได้ซอยกันเนาะครับเนาะดังนั้นแล้วเฮาต้องร่วมมือกันนะฮะซอยกันครับผมยืนเคียงข้างน้องคำหล้าให้เพิ่นฮอดฝั่งฝันเนาะครับเนาะ นี่ตัวครับผมเขาเอิ้นจะว่าเขาจังเอิ้นว่าคนฮักกันเนาะ เฮาก็อย่าไปเสพข่าวลบๆหลายครับมันปวดหัว เฮาก็เสพข่าวที่มันเป็นทางบวกทางหยังก็ว่ากันไปเนาะครับเนาะดราม่าก็อย่าสิไปเสพมันหลายครับเสพหลายเฮาปวดหัวเองเด้ คือจังผมเนี่ย ช่องที่เพิ่นบ่ได้เชียร์ บ่ได้สนับสนุน <coughs> ผมบ่เบิ่ง แล้วผมก็บ่กดเบิ่งนำครับผม กดแจ้งไว้เลยว่าไม่ต้องแจ้งเตือนไม่ต้องแจ้งเตือนเฮาก็สิบ่ได้รู้ข่าว <laughs> ความเคลื่อนไหวอิหยังเลยนอกจากตั้งหน้าตั้งตาเชียร์น้องคำหล้าอย่างเดียวคือช่องของผมเนี่ยเอ้าเว้าง่ายๆ <coughs> ช่องของผมบ่ได้มีหยังหลาย ทุกๆคนจับจุดได้แล้ว ก็มีประมาณนี้ครับมานั่งอยู่หม้องนี้ แล้วก็จัดรายการไปนำ เชียร์น้องคำหล้าออกอากาศแล้วก็เปิดเพลงน้องคำหล้า มีส่ำนี้ครับเปิดเพลงน้องคำหล้าแล้วผมก็สิหันหน้ามาเว้ากับพ่อแม่ FC นี่ล่ะเนาะครับเนาะ <laughs> หรืออาจสิมี บางคลิปอาจจะมีบางคลิปที่ผมก็อยู่นอกห้อง ON AIR ผมก็สิตั้งกล้องเว้าของผมไปตามประสานี่ล่ะเนาะครับเนาะตามประสาคนเชียร์ไงครับสิให้เชียร์จั่งใดล่ะ ผมแบบเฮ็ดช่องนี้มา คลิปแรกของผมก็คือเชียร์น้องคำหล้าเลย บ่ได้เว้าถึงไผ บ่ได้เว้าถึงคณะใด ก็คือคนมันเชียร์เนาะครับเนาะ เฮ็ดได้หลายที่สุดก็คือเชียร์ ก็คือจั่งผมว่า แต่ช่องอื่นๆ อ้ายๆ เอื้อยๆ ช่องอื่นๆ นะครับเนาะ เพิ่นก็อาจสิมีข้อมูลต่างๆ เพราะว่าเพิ่นอยู่ในวงการหมอลำมาโดนกว่าผม ผมเข้ามาในวงการหมอลำก็ช่วงผมได้พ้อน้องคำหล้านี่ล่ะ เข้ามาในวงการหมอลำติ ก็บ่ถือว่าเข้ามาในวงการหมอลำดอกครับ เพราะว่าผมบ่ได้ฮู้จักผู้ใดเลยในวงการหมอลำ ผมบ่ได้ฮู้จักพระเอกผู้นั้นผู้นี้อยู่คณะใดอิหยังซี้นะครับ แต่ถามว่าผมเที่ยวหมอลำบ่ เที่ยวหมอลำครับ แต่บ่ได้ไปเป็นปูสาดนั่ง พู้นผมอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวพู้น ห่างๆ ห่างๆ หมอลำ ประมาณจัก 100 เมตร 200 เมตรพู้นล่ะครับ ผมสิอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วผมสินั่งหันหลังให้เด้บัดนี้ นั่งหันหลังให้เวทีหมอลำครับ แล้วก็กินเบียร์ไป ถ้าบ่กินเบียร์ก็กินแนวอื่น <laughs> กับหมู่ พอมันได้ที่แล้วเนาะครับเนาะ พอแบบเขาเจ้ายาว ผมก็สิลุกขึ้นฟ้อน ลุกขึ้นเต้นกับหมู่ผมนี่ล่ะ แต่ช่วงนั้นก็บ่ได้หันหน้ามาเบิ่งเวทีเด้ เพราะว่ามันอยู่ไกล หันหลังให้คือเก่าครับผม เสียค่าเข้าไปเอาบรรยากาศ เขาเอิ้นเนาะ เสียค่าเข้าไปเอาบรรยากาศ ทุกวงที่ผ่านมาผมก็จะนั่งแบบนี้ตลอด ดังนั้นแล้วผมสิบ่ฮู้จักไผ ผมบ่ฮู้ว่าผู้นั้นผู้นี้เป็นพระเอกคณะใด ผมบ่ฮู้ บ่เห็นว่าหางเครื่องเป็นใด ผมบ่มักเบิ่ง มันลายตาครับ ถามว่าฟังเสียงเอาได้บ่ ฟังเสียงเอาได้ เพราะว่าผมเปิดเพลงสตริงคู่มื้อตั้งแต่อายุ 14 ปี จนฮอดคู่มื้อนี้ มันรู้สึกแบบ ถ้าได้ฟังเพลงลูกทุ่งหมอลำนำแหน่ มันก็สิรู้สึกแบบ ผมออกนอกกรอบ ผมเปิด เขาเอิ้นว่าหยังล่ะครับ เปิดโลกในการฟังเพลงของผมมันเพิ่มขึ้นเนาะครับเนาะ กะม่วนกะซื่นคือกัน ร้องตามได้แหน่บ่ได้แหน่กะม่วนครับผม <laughs> คลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายครับผม ก็มาเปิดเพลงคือจั่งว่านั่นแหละครับ อย่าลืมเด้อ เร็วๆ นี้ครับผม บ่ปลายเดือนกะก่อนวันที่ 10 เดือนหน้า เพลงน้องคำหล้าสิออกมาแล้วครับผม ไปพ้อช่องยูทูบช่องใดนะฮะ ที่เพิ่นเชียร์น้องคำหล้า ให้กดไลค์ให้เพิ่น ให้กดแชร์ให้เพิ่นนำ คลิปมันสิเป็นไวรัลครับผม คลิปมันยังสิ ON AIR อยู่ กระแสน้องคำหล้าก็ยังสิคงอยู่ ดังนั้นแล้ว อย่าลืม ผมมาย้ำเลยครับคลิปนี้ ขอบคุณที่พ่อๆ แม่ๆ FC เอื้อยๆ อ้ายๆ ที่เพิ่นฟังผมแล้ว และเพิ่นก็ซอยกันเนาะครับเนาะ นอกจากที่เชียร์เพลงน้องคำหล้าแล้ว ตอนนี้อย่าให้กระแสน้องคำหล้าเงียบ ดังนั้นแล้วทุกคลิปของช่องยูทูบที่เพิ่นเป็นพลังบวก ที่เพิ่นสนับสนุนน้องคำหล้า ให้แต่เฮาพ่อๆ แม่ๆ FC ทุกๆ ท่านเด้อครับเด้อ ให้กดไลค์ ให้กดแชร์ ทุกช่องที่เป็นพลังบวกให้กับน้องคำหล้า อันนี้ผมสิขอบคุณหลายๆ ครับผม ขอบคุณจากใจอีหลีเนาะ เฮาต้องกระตุ้น เฮาต้องเฮ็ดให้กระแสน้องคำหล้ายังคงอยู่ อย่าเสพดราม่าหลาย หันมาเสพพลังบวกครับผม สุขภาพจิตสิได้ดีเนาะ และที่สำคัญอย่าข้ามโฆษณาของช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลอง อย่าข้ามโฆษณาของช่องยูทูบเป็นพลังบวกให้กับน้องคำหล้า เพื่อว่าสิได้เป็นกำลังใจนี่แหละครับผม คนเฮ็ดคลิป คนเฮ็ดยูทูบก็ต้องอยากได้กำลังใจคือกันเนาะครับเนาะ สิได้หลายได้น้อย ขอให้ว่าแต่ได้ ก็ดีใจที่สุดแล้วครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่กับช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลอง สวัสดีครับ